ณ สถานีรถไฟเพชรบุรี วันนี้ผมกำลังจะโดยสารรถไฟด่วนขบวนพิเศษทักษิณารัถย์เพื่อมุ่งหน้าลงใต้ จริงๆแล้วผมนั่งรถไฟขบวนนี้เป็นประจำทุกครั้งที่ต้องเดินทางมาที่นี่ แต่กาลเวลาก็ผ่านล่วงเลยมา 2 ปีกว่าๆ นับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ไม่ได้มาที่นี่เลย เกือบลืมบอกไปเลยว่าภรรยาของผมเป็นคนเพชรบุรี ดินแดนที่ถูกขนานนามว่าเป็นถิ่นของคนดุ แต่คนที่นี่กลับใจดีผิดกับฉายาซึ่งผมก็รู้สึกได้ทันทีนับตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาเพื่อฝากตัวเป็นลูกเขยของคนเพชรเมื่อเกือบ10 ปีก่อน ว่าจังหวัดนี้ก็น่าอยู่ไม่แพ้กับบ้านเกิดของตัวเองเลย และทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับมาบ้านของตัวเอง ฟังผมพล่ามไปก่อนแล้วกันเพราะกว่ารถไฟจะมาก็เสียเวลากว่า2 ชั่วโมงจากเวลาที่ประทับไว้บนตั๋วเนื่องจากการรถไฟกำลังปรับปรุงรางรถไฟ เพื่อให้ผู้ใช้บริการเดินทางกันได้สะดวกขึ้นเมื่อรถไฟมาถึงก็ได้เวลานอนพอดีเจ้าหน้าที่ได้จัดที่นอนไว้เรียบร้อยแล้ว ขบวนรถไฟทักษิณารัถย์นั้นมีกล้องวงจรปิดและจอเพื่อบอกสถานะอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้ว่าห้องน้ำนั้นถูกใช้อยู่หรือไม่ถึงไหนแล้วและจะถึงที่หมายเมื่อไหร่ เรียกได้ว่าปลอดภัยกว่าเดิมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวก็มีตู้เลดี้โดยเฉพาะแต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันนี้ไม่มีตู้เสบียงอีกแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะกลับมามีอีกหรือไม่แนะนำให้นำอาหารมากินเองดีกว่าถ้าหากจะเดินทางด้วยรถไฟแต่ก็ไม่ควรจะเป็นอาหารที่มีกลิ่นแรงเพราะรถขบวนนี้เป็นรถขบวนปรับอากาศเกรงว่าจะรบกวนคนอื่นรอให้ถึงที่หมายแล้วก็ค่อยกินส้มตำหรือหมูกระทะหรือเนื้อย่างเกาหลีก็ตามใจเพราะความเกรงใจนั้นไม่ใช่แค่สมบัติของผู้ดีแต่เป็นสมบัติที่ทุกคนควรจะมีเมื่ออยู่ร่วมกันในสังคม ห้องน้ำในแต่ละโบกี้ก็แบ่งออกเป็นห้องน้ำนั่ง2ห้องและห้องน้ำสำหรับยืนของผู้ชาย1ห้องซึ่งในแต่ละห้องก็มีอ่างล้างมือและล้างหน้าในตัวเองไฟของห้องน้ำจะหรี่ลงเมื่อปลดล็อกประตูและมีอ่างล้างมือและล้างหน้าไว้อีก2อ่างข้างนอกห้องน้ำ และไฟห้องน้ำจะสว่างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ว่าห้องน้ำได้ถูกล็อกอย่างถูกต้องแล้ว และสุดท้ายเป็นราคาของเตียง เตียงบนจะมีราคาอยู่ที่950 บาท ส่วนเตียงล่างจะอยู่ที่ 1,050 บาท สามารถจองตั๋วได้ที่สถานีรถไฟ และเว็บไซต์ของการรถไฟ จองล่วงหน้าได้ไม่เกิน 30 วัน ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
ก้มหัวลงเดี๋ยวหัวชนสะพานก้มหัวลง ก้มหัวลง แล้วลอดใต้สะพานก้มหัวลง เดี๋ยวก้มลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง ยืนได้ยืนได้